สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลครับผม ได้เวลาแล้วนะฮะคลิปนี้มาตกแต่ง นะลานหลวงปู่นะจุดนี้ก็เป็นซุ้มหัวใจนะครับผมนะ มารับชมแล้วก็ให้กำลังใจอย่างน้อยสัก หกนาทีนะแล้วก็ติดด่านให้ด้วยนะครับ อากาศก็ร้อนแต่เช้าเลยนะฮะโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น สีสันนะฮะ Variety of flower
มันได้อยู่
ทางนี้ก็
ไอ้ที่เรา
สวจะติดใบโพ อ่า ประดิษฐ์ประดอยอยู่ทางนี้ ส่วนทางนู้นนะฮะ เฮ้ย เห็นมีร่ม ตะคุ่มตะคุ่มอยู่มุมนู้น โอ้
เอาร่มใบใหญ่ๆนะนะมาข้างมันนะ
เออ แอดมินแอดมินป้อมคนใหม่คนสวยนะฮะ
ล้มแบบเขา
ถ้า
กลัวดำนะฮะ
ถ้าถ้ามันหมุน
แดดมันแรงเนาะ
ต้องยกต้องให้เลย เอาดะเอาอันนี้ก่อนบอก
แต่ของเราทำโอเคอยู่นะ
ผ้าค่อยหายไปไหนละ
แน่น
คืออะไร
นั่นไงที่ทำแล้วน่ะ
อ๋อ ติดไปแล้วของ
ติดแล้ว
อันนี้คือแอนเริ่มติดจากซ้าย แอดมินป้อมมาจากขวา
ใช่ไอ้ป้อมอยู่นู่นแอนอยู่นี่
อ๋อ แยกฝั่ง
ใช่ตอนแรกว่าติดรวมกันก็เลยว่า แยกกันดีกว่า
เรียกกันมันก็ไม่เห็นใครเข้าฉากแล้วอยู่คนเดียว
อืม ไป ได้เวลาลุยงานของเราแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกๆไลค์นะครับ
ไอ้ป้อมมาอยู่นู่น
ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม
อันนี้ก่อนดีไหม
โอ้รู้สึกมันจะย้อนแสงนะเนี่ยเปลี่ยนมุ
เออมันย้อน
นี่ไงมาตั้งทาง
มดีกว่า
แสง
นี้
เอาดาด้า
ไปไหนมา
เราก็รอดาด้าเหมือนกันนะ
งานเราอยู่นู่น
เราก็
ไม่ไม่ไม่งานเราอยู่นี่เราไม่ได้ทำอันนี้เจ้าไปทำนู้นเลย แข่งกันเนี่ยเขาอยู่กับป้อม นู่นเขาจะเคลียร์พื้นที่
ต้องไม่ฝั่งนั้นยาขัดมอน
ตัว
ดอกไม้ค่ะ
เออให้แกทำไป แบ่งกันมันก็โอเคนะนะคะ
ทำเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละ
นี่ก็ดอกไม้นะคะ
ที่จะเรียง
มาแล้วนะคะบานทันใจนะคะ
ที่เราจะเรียนเหมือนกันสองด้าน
ดอกไม้บานทันใจนะคะ
ทานตะวันก็ทานตะวันสองด้านแล้วก็ค่อยไล่มาดอกไม้อื่น
หนุ่มสาวนะคะ
ก็นั่นแหละ
สองพี่น้องนะคะจัดเลยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะนี่ ไม่พี่ต้องมาตรงนี้ก่อน
ซุ้มดอกไม้นะคะซุ้มประตูหัวใจบานด้วยดอกไม้นะคะ
นี่พี่มาตรงนี้ก่อนเด้อ แล้วมันจะได้ปักง่าย
หลากสีนะคะ
โอ้ดินก็ไม่เท่ากัน
นี้ก็สองทูบหนึ่งไม่ต้นนะคะ
มันไม่ถูกค่ะ
วันนี้
เออ
สองคนจะเอาโพลงวันนี้มันเป็น
พี่ต้องขยับมานี่
ใช่แล้วเรา
ได้ไหม
ไม่ได้ มันต้องอยู่เฉียงๆสิ
อ๋อ ไปทางโน้นรอ
กลาง
นู่นขึ้นไปดูใกล้ๆดิสวยมากเลย
เฮ้ยสวยจริงด้วย
นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะที่เราทำที่เราทำเห็นไหมนั่นน่ะเร็วเร็วล้มอย่าลุกล้มอย่าลุก
แม่นหยัง แม่นหยังหนอ โอ้
อุ้ยแต่หน้าแต่หน้าแกสวยนะ เดี๋ยวนี้หน้าก็สวยแล้วนะ
ถามย่าเลยย่าบอกสมัยก่อนเนี่ย ว่าดานี่สวยสุดเลยนะในหมู่บ้าน
อืม
โอเค
ไม่ผิวเขาดูสวย
แกไม่ได้ขี้ลายได้เรางาม
ย่าชีก็เหมือนกันผิว
ไม่ไม่เอาลงมาอีก เอาลงมาปิด พี่เสือ
กินข้าวเสร็จหมายถึงกินข้าวไม่เสร็จ
เอาลงมาปิดตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงยอดตรงนี้นี่
แล้วข้างบนน่ะ
ข้างบนก็เอาอันนี้ไง เอาดอกอันนี้นี่
แกสูงไงแกสูงแกหุ่นแกดี
ทำเป็นแบบนี้เอาลงมาอีก เอาลงมาให้ไม่ได้กึ่งกลางอ่ะ
แล้วไม่ต้องแคร์ดู
อ้าวปุ๊งานเข้า
สวยงามเนาะ
อะไรจ้า
เราก็ไม่บอกนะคะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละเหมาะกับดาด้ามากเลย
อ๋อไม่ใช่แล้วค่ะโทรผิดแล้วค่ะ
อ๋อ ตรงไหนตรงไหนป่าลกๆให้ดาด้าเข้าบ่
ตรงจุดนั้นแหละ แม่แล้ว
โอ้โหดูเลยสิ
เสือพูดความจริงนะเสือเนาะ
อืมมันใช่ที่สุด
เราไม่ได้ไม่พูด
นะเสือ
แล้ว
ความจริง
กับปุ๊ประดับจุดนี้นะ เอฟ ซี ภาพนี้สวยมาก อืม ใช่ดาด้าเขาจะถางให้หมดเลยนุ่น ถางให้เกลี้ยงเลยบริเวณนั้นน่ะ
นั่นแหละ เหมาะกับดาด้านั่นแหละถูกต้องแล้ว
เออ อย่างนั้นแหละ
ไปทำไม่เป็น
อะไรทำอะไรทำอะไรกัน
เรา
ทำอะไรได้เอพงสุดา
ค่อยเนี่ยปุ๊เบอร์นี้นะ
แอนไลน์
ไปตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยมา
วางสายกันเหรอ
มันยังไม่ลงมันยังอ้าวจะใกล้จะลงแล้วอ่ะ
โอ้โหยินดีต้อนรับสู่ช่อง ด้านนี้นะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ โพเงินโพทองอยู่นะวันนี้เราก็กระจายจุดกันนะคะคนมีน้อยเราก็กระจายน้อยนะ
นี่
ก็จะมีอยู่หนึ่ง
อยู่กับเงินเงินทองทองบ่
สองสามสี่จุดนะอ่า
สี่จุดสี่จุด
จุดพลังมดขยับขยับเต่าเหมือนเต่าอ่ะเดินไป
ไม่ครบ อืม
แต่ทำทุกวันมันก็ได้เยอะ
ใช่ สวัสดีค่ะยาเชีย
โอเค เอาเอาสีอะไร
เสียมเราก็แบกไปแล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปเอาเสียมอีกนะพี่น้อง
ใส่ก็จะใส่ลง ไม่ใช่ใส่ลงเลย
เออพี่หักสิมันจะได้อยู่
สวัสดีค่ะย่าอาชีค่ะ
ได้ไหม
ได้มันมีแต่ไอ้รูตะข่ายอยู่ มันก็ไปได้ทั่วที่ทั่วแดน
เพราะว่ามัน
โอ้ใบตก
พี่ดูให้มันมันเสมอกัน
โอ้โหทานตะวันบานแล้วค่ะ บานทันใจจริงๆ
ทานตะวันบานแล้ว
ดอกใหญ่มาก
ได้หรือเปล่า
ดอกไม้เรา
รู้สึก
ออก
เสียบไปเลยเสียบไปเลยแต่ให้มันอยู่ มันจะอยู่ตามตะข่ายของมันเลยพี่เสือ ให้ยัดเข้าไปข้างใน นี่ให้ไปให้มันเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยพี่ต้องยัดเอออย่างนั้นแหละแค่นั้นเองเออ
ต้องให้อยู่เข้าสองรูไง
นั่นแหละ หนูถึงบอกว่าให้พี่หักไงมันถึงไม่ทะลุไปทางโน้น
เอาที่อยากให้มันหักมาให้ให้ให้มันเข้าไปสองรู มันจะได้อยู่
มันไม่เข้าเดี๋ยวนั่นแหละยัดเข้าไปให้มันสุด ยัดเข้าไปให้มันสุดนั่นแหละ
เข้าอยู่
เอออย่างนั้นแหละ ปักไป หักอยู่แล้วล่ะพี่ปักเข้าไปเลย
ต้องเอานั่งร้านอ่ะพี่ว่า มันจะไม่เมื่อย อย่างเงี้ยมันเมื่อยนะ
จะได้คุยสองคนสองฝั่งเลย
ใช่ถูกต้อง
ไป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 
เออ สต็อปตรงนั้นไปยาวๆให้มันจบคลิปแรกนะ หลังจากนั้นก็จะไลฟ์ อะไรดาดา
อุปกรณ์การทำงาน
เอออุปกรณ์การทำงานจัดการเลย เรียงให้มันแบบจุ๊บเข้าไปแบบสุดด้ำมันเลยอ่ะเนี่ยให้มัน
ใส่ลองดู
นี่ให้มันเป็นแบบนี้
เออเราใส่ดู ใส่ ลางล่างลางล่าง
โอ้ได้แล้วนะคะ ดอกใหญ่ เราก็มา
ค่อยๆ
งานนี้เหมาะสำหรับดาด้านะคะ ลุยกันเลยนะคะ สวยนะคะสวยแท้นะคะ สวยแท้เด้อ นี่นะคะ
นี่เสือ
เอ้า
มันเป็นแบบนี้
คุณตาอยู่ไหนล่ะ
โอ้มันยัดได้
อยู่ไหนล่ะลูก อ่า มีอาหารอาหารเลยเนาะ ป่า นี่แหละฟาร์มหอย อืม นี่นะ อืม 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 อืม
แต่ที่เสือ เนี่ยเมนูนี้ ที่เสียงเสียงแบบแบบนั้นบอก
ก็เป็นแบบที่เราไว้ในก็เป็น ข้อของ
ถ้าเจ้านั่งนอก
ที่เกิดขึ้น ช่างว่า ภาษาอะไรอย่างเสียงอะไร แอดมิน แอดมิน
นั่งร้านง่ายกว่า
นี่เขาให้จำจำเก็บห้อยเลย นะพี่
นั่นแหละมันต้องใช้นั่งร้านจะได้ไม่เกร็งอันนี้มันก็เกร็งไปด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็ต้องเลื่อนออก อันนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปใช่ไหม มา หน้ามืด เด็ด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 
ปุ๊พี่ว่าตัดก้านนี่ง่ายกว่าว่ะ
ฮะ
เพราะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วก้านความยาวของมันอ่ะ
ตัดก้านใช่ไหม
ใช่ตัดออกประมาณคืบหนึ่ง
ได้
อืมมันจะได้ทำง่าย
แต่เราก็ต้องไปเอานั่งร้านเราจะได้ขึ้นพร้อมกัน
เพราะมันไม่ได้ใช้ก้านอยู่แล้วไอ้ก้านยาวๆอ่ะ
นี่นะทุกคนก็
เขาก็ออกแบบมาสำหรับเผื่อตัดอยู่แล้วที่เขาทำยาวๆเนี่ยเขาให้เราเผื่อตัดอยู่แล้ว
นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้รอบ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 นะคะคลิปนี้ก็สวัสดี อัพไว้อัพไว้แล้วก็อัพเลย
ตอนนี้คือปัญหาคือก้านมันยาวเกินนะฮะ เดี๋ยวเราเราจะไปเอานั่งร้านมานะครับแล้วก็ปีนเข้าไปติดเสร็จแล้วก็นะต้องตัดก้านออกนะครับประมาณสักคืบหนึ่งนะฮะ
ให้ที่ตัดลวด
นั่นแหละที่ตัดลวดนั่นแหละอันนั้นแหละปึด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 เลย
ไปไหนอันนึง อันไหนไปไหนอันนึงอ่ะ เมื่อวานทำโอ้ยดีเนี่ย